เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรวันนี้ศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบ ค่ำเดือน สิบสอง วันกุลไม่ถูกกับมะเสงครับ เวลามงคลที่เหมาะกับเซ็นเอกสารสัญญา และเรื่องของหัวใจความรักการจดทะเบียนสมรส และการออกรถนั่นก็คือเวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาและเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเหมาะสำหรับโชคลาภและเลิกปูเตียงครับ สำหรับวันนี้ทิศมงคลรับพลังบวกดีๆคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันออก สีที่ดีคือสีชมพู สีขาว สีเหลือง เป็นสีมงคลครับ วันนี้ไปเที่ยวรับพลังบวก นำพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิตด้วยกัน ที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นหนึ่งในทิศมงคล และทิศเหนือคือจังหวัดเชียงรายนะครับ สุดสัปดาห์นี้ สามราศีเฮงยืนหนึ่งในเรื่องท่องเที่ยวและการเดินทางนะครับ นั่นก็คือชาวราศีมังกรมีโอกาสเดินทางแบบกระทันหันครับ ส่วนชาวราศีกรกฎมีโอกาสเดินทางกับคนรู้ใจครับ และชาวราศีมีน แม้จะเดินทางคนเดียวก็ยังมีโอกาสพบเจอรักจากการเดินทางด้วยครับ ท่องเที่ยวให้ถูกทิศรับพลังชีวิตให้กับเรา สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ คิดดีพูดดีทำดีชีวิตดีแน่นอนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดยดรจิล